มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาลัยครูบาน้อย ญาณวิไชย ลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่ม มรณภาพอายุ สามสิบสี่ ปี วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจคณะศิษย์ครูบาน้อย ญาณวิไชย จังหวัดน่าน ได้เผยข้อความว่าน้อมกราบถวายความอาลัยครูบาน้อย พระญาณวิไชยภิกขุ วัดถ้ำเชตวัน ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ได้ละสังขารอย่างสงบด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบเก้านาที ณ วัดถ้ำเชตวัน ประกอบพิธีถวายเพลิงสรีระสังขาร ตามเจตนารมณ์ ในพิธีกรรมของครูบา วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาที วัดถ้ำเชตวัน จังหวัดน่าน สำหรับประวัติครูบาน้อยหรือว่าพระญาณวิไชยภิกขุ บรรพชาเป็นสามเณรณ วัดนาแดง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในขณะอายุ สิบสอง ปี โดยมีพระครูวิสุทธินันทวิทย์ หรือว่าครูบาศรีมากตปุญโญ เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีได้บวชเป็นพระภิกษุ ครูบาน้อยเป็นลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในล้านนา ครูบาน้อยปลีกวิเวก ตัดขาดจากโลกภายนอกเข้าไปปฏิบัติธรรมในพุทธสถาน ถ้ำเชตวัน ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย ประกาศตัดทางโลก สาม ปี เข้าบำเพ็ญกรรมฐานในถ้ำเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ออกจากถ้ำหลังจากครบระยะเวลาที่กำหนดไว้ เช่นเดียวกับครูบาบุญชุ่มที่ได้ปฏิบัติมาก่อนหน้านั้น ครูบาน้อยฉันอาหารมื้อเดียว เป็นอาหารมังสวิรัติ และเป็นผู้นำในการก่อสร้างพระธาตุพระวิหาร และศาลาการประเรียน วัดพระธาตุศรีสังฆรัชคีรี ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน จนเป็นที่ยอมรับและก็เคารพนับถือของญาติโยมในจังหวัดน่าน และต่างจังหวัด ปัจจุบันสิริอายุ สามสิบสี่ ปี อาลัยครูบาน้อย ญาณวิไชย ลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่ม มรณภาพ อายุ สามสิบสี่ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ